ปิ่นแล้วก็ลูกมีความสุขมาก ในส่วนของเจเขาก็มีความสุขเราเป็นเพื่อนกัน เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีที่ช่วยกันเลี้ยงลูก เอาจริงๆปิ่นไม่อยากพูดอะค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเรื่อง sensitive แล้วก็ ปิ่น แคร์ความรู้สึกลูกทั้ง3คนมากๆเอาเป็นว่า ไม่พูดดีกว่า
อืม
งั้นถามกลับมาการกลับมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ตอนนี้แข็งแรงดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็ รู้สึกว่าได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยได้ทำ
อืม
ก็โอเค
อย่างทุกคนก็ส่งกำลังใจตลอดเวลาเลยพี่ปิ่นรู้สึกไงบ้างหลายคนพร้อม
โอ้
support เรา
ปิ่นไม่เคยทราบเลยว่าจะมีคนรักปิ่นและให้กำลังใจปิ่นได้มากขนาดนี้คือแบบซึ้งแล้วก็ขอบคุณ ฝากขอบคุณทุกคนตรงนี้เลยค่ะเพราะว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีมาก
อืม
ชีวิตมันเคว้งไหมคะเพราะว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัวลูกสามคนอะไรกันมาเป็น20 ปีแล้ว
ไม่นะคะเพราะว่า เอาเป็นว่าไม่อยากพูดดีกว่าแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ปิ่นแล้วก็ลูก มีความสุขมาก แล้วก็ ในส่วนของเจเขาก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเรา เป็นเพื่อนกันเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีที่ช่วยกันเลี้ยงลูก
และโดยส่วนตัวพี่ปิ่น passion ในการใช้ชีวิตนะวันนี้มันเป็นยังไงบ้างอะครับผม
มีความสุขมากค่ะ
อืมจริงๆก็คือบิน
รอยยิ้มของแม่ปิ่นส่วนใหญ่แล้วตอนนี้คือมาจากอะไรคะแม่
มาจากลูกค่ะแล้วก็กำลังใจของทุกคน
ที่ผ่านมาได้รับมันมากขนาดไหน
พี่ปิ่นครับอย่างเรื่องสุขภาพเราหลายคนเป็นห่วงว่าเราค่อนข้างที่จะผอมลงอะไรอย่างนี้
ค่ะก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาเวลาเครียดก็อาจจะ
อืมอืม
นอนไม่พอหรือว่าทานไม่ลงมันก็มีบ้างแต่ว่าตอนนี้ปิ่นกำลังบิ้วให้กลับมาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวกำลังรับงานแล้วค่ะ
อ่า อย่างนี้ก็คือจะต้องบินไปบินมาอังกฤษกับไทยไหมครับหรือว่าอยาก
เราบินตลอดทุกปีอยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้อีก2คนอยู่ที่ลอนดอนค่ะ แล้วตอนนี้เจ้าสมุทรกำลังจะย้ายจากโรงเรียนมาอยู่มหาลัยก็คงต้องบินไปบินกลับเรื่อยๆ
อ่ะ อย่างนี้พี่ปิ่นอยากจะไปอยู่ที่นั่นเป็นเพื่อไปดูแลลูกอย่างใกล้ชิดเลยไหมครับผม
ดูแลตลอดอยู่แล้วค่ะตั้งแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่เกิด
คือเหมือนก่อนหน้านี้พี่ปิ่นโพสต์แบบว่าเหมือนลำลาประเทศไทยหลายคนก็เข้าใจว่าพี่ปิ่นไปอยู่ลอนดอนแล้วถาวรหรือเปล่า
จะไปอยู่ลอนดอนกับลูก
คืออันนั้นน่าจะตีความกันไปเอง
<laughs>
แต่จริงๆปิ่นแค่ ก็ไปดูแลเจ้าสมุทรไปถ่ายรูปวันเรียนจบของเขาแค่นั้นเองแต่อาจจะแบบ
อืม
พี่ๆน้องๆทุกคนตีความกันไปอย่างนั้นค่ะ
อืม
ก็คือยังไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่โน้นถาวรอยู่ที่ไทย่
ไม ค่ะไปกลับตลอดก็
อืม
แล้ววันนี้
มีบ้านอยู่หนึ่งหลัง ตอนนี้เจ้านายไม่อยู่ก็เราก็ไปอยู่ได้เจ้าสมุทรไปอยู่ได้
อืม
100% ทั้งจิตใจและร่างกายใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เห็นพี่ปิ่นก็ทำหน้าที่ PR ให้เพลงลูกด้วย
<laughs> ใช่
เป็นยังไงบ้างกับลูกชายกับเพลงประสบความสำเร็จบ้าง
PR หนักมากเพราะว่าแม่ดันมากค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะก็แบบ happy กับเขาเพราะว่าเพลงนี้เจ้าขุนเขาทำเองทุกอย่างประชุมเองหาเพลงเองทีมงานเองแต่งเองอะไรก็เลยดีใจกับเขาที่ประสบความสำเร็จมากค่ะ
ในความที่เราเป็นแม่รู้สึกไงที่ลูกสามารถยืนด้วยตัวเองได้กับผลงานที่ลูกทำได้ด้วยตัวเอง
ภูมิใจค่ะชมเขาทุกวันแต่ว่าก็ต้องคอยก ไม่ให้เหลิง เพราะว่าเราอยู่วงการนี้เราทราบว่า
อ่า
ใหม่มาเก่าก็ต้องไปนะ ทำตัวดีๆน่ารักน่ารักแล้วก็ ตั้งใจทำงานมีวินัยคอยคุยกับเขาเสมอค่ะ
แล้วตรงนี้เขามีภูมิคุ้มกันมากแค่ไหนกับสิ่งที่มันเข้ามาในด้านลบคอมเมนต์ด้านลบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ น้องก็แข็งแรงขึ้นเพราะว่าก็โดนมาเยอะเหมือนกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเพราะมันเป็นเด็กเด๋อพูดโพร่งๆอะไรเงี้ยแต่ก็มีพี่นายที่คอยเตือนน้องสอนน้องตลอด ค่ะแล้วก็มีคุณพ่อที่คอยสอน
อะอย่างตอนนี้เจ้าขุนโดนจับคู่กับน้องแตงโม คุณแดนยังไงคะ
<laughs>
หลายคนแบบจริงหรือเปล่า
น่าจะเพราะว่าไปออกรายการสามแซ่บใช่แต่จริงๆไม่ได้รู้จักอะไรเลย
สามแซ่บ อ๋อ
จริงๆคุณแม่ยังห่วงอยู่ไหมครับกับสามเจ้า
ทำไมนะคะ
ห่วงไหมครับกับสาม
ยังห่วง
หวงไหมเหรอคะไม่เคยหวงเลยคือถ้าลูกชอบใครแล้ว
เจ้า
มีความสุขก็โอเค
อ่าสุดท้ายแล้ววันนี้ก็คือคุณแม่มีความสุขแล้ว
ค่ะ มีความสุขมาก
อ่า
ค่ะ